วิธีลดคอเลสเตอรอลที่ง่ายที่สุด พี่อู๊ดเป็นคนผอมค่ะ มีคอเลสเตอรอลมากกว่า 200 แล้วก็ LDL 180 HDL ต่ำมากประมาณ 45 ซึ่งเป็นปัญหาที่หลาย ๆ คนได้เจอพี่อู๊ดแล้วบอกว่าไม่น่าเชื่อ ว่าคนผอม ๆ จะมีคอเลสเตอรอลสูงขนาดนี้ พี่อู๊ดพยายามควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายแต่ทำไม่ได้บ่อยเพราะเนื่องจากการทำงาน ครอบครัวพี่อู๊ดมีประวัติคอเลสเตอรอลสูง พี่อู๊ดชอบทานของทอด ขนมอบ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เสี่ยงอยู่แล้วกับการที่คอเลสเตอรอลสูง พี่อู๊ดไม่อยากใช้ยาลดคอเลสเตอรอลเพราะรู้ว่ามีผลข้างเคียง เคยลองใช้วิธีปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยควบคุมอาหารออกกำลังกาย แต่ทำได้ไม่นาน จนพี่อู๊ดมาใช้ผลิตภัณฑ์ชุด Feel Great ไฟเบอร์ไบออสเอสและชาเยบามาเต้ยูนิมาเต้ ชาพี่อู๊ด fasting ตั้งแต่ตอนตื่นถึงตอนเที่ยง ใช้ไฟเบอร์ก่อนอาหารกลางวันและมื้อเย็น fasting 16-8 ผลลัพธ์จากการใช้ชุด Feel Great ผลเลือดดีขึ้น คอเลสเตอรอลต่ำกว่า 200 LDL ประมาณ 100 HDL เพิ่มขึ้นเป็น 60 และที่สำคัญไขมันในร่างกายยังลดลง ถ้าใครฟังอยู่มีปัญหาเหมือนพี่อู๊ดทักเข้ามาคุยกันสนใจพิมพ์สนใจ และสุขภาพดีคือหน้าที่